สวัสดีค่ะ พบกับบูมเน็ตอาสาและรายการเน็ตอาสาออนไลน์ รายการที่จะนำความรู้เกี่ยวกับออนไลน์ มาแนะนำให้ทุกๆท่านได้ชมกันค่ะ วันนี้นะคะบูมได้นำเอาแอป YouTube แอปที่ทุกๆคนน่าจะใช้กันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ มาแนะนำให้ทราบถึงเบื้องลึกเบื้องหลัง และการใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดเกี่ยวกับแอป YouTube ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ
ทำความรู้จัก YouTube ให้มากขึ้น YouTube คือเว็บไซต์ที่ให้ผู้ท่องโลกอินเทอร์เน็ตทั่วไป สามารถแบ่งปันวิดีโอเพื่อให้คนอื่นๆทั่วโลกสามารถเข้าไปดูได้ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ในปัจจุบัน YouTube เป็นเว็บไซต์ที่มีผู้นิยมมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เพราะนอกเหนือจากการแบ่งปันวิดีโอแล้ว บริษัท ห้างร้านต่างๆ ยังมีการใช้ YouTube ในการทำการตลาดออนไลน์อีกด้วย กำเนิด YouTube เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปีคริสตศักราช 2005 ถือได้ว่าเป็นวันเกิดของ YouTube เพราะว่าเป็นวันที่ 3 เพื่อนรักอย่างแซด เฮอร์รี่ สตีฟ เซน และยาควีด คาริม ได้ร่วมมือกันจดทะเบียนโดเมน youtube.com ซึ่งทั้ง 3 คนนี้มีจุดประสงค์เพียงแค่ต้องการแบ่งปันคลิปวิดีโอบนโลกออนไลน์เท่านั้น แต่ในปัจจุบัน YouTube มีให้บริการทั้งบนเว็บไซต์และบนสมาร์ทโฟน และเป็นบริการฟรีทั้งหมดอีกด้วย ประโยชน์ของ YouTube นอกเหนือจากที่เราสามารถดูวิดีโอของคนทั่วโลกที่มีการอัปโหลดไปที่เว็บไซต์ youtube.com แล้ว ปัจจุบัน YouTube ยังมีการให้บริการเพิ่มเติมอื่นๆที่น่าสนใจ และสามารถทำเป็นช่องทางทำมาหาเงินได้อีกด้วย โดยเราสามารถสรุปประโยชน์ของ YouTube ได้ดังนี้ แหล่งรวมความรู้ นอกเหนือจากคลิปวิดีโอทั่วไปแล้ว มีบางคนบางบริษัทได้มีการทำคลิปวิดีโอเผยแพร่สิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ทางด้านไอที ความรู้ในด้านการทำอาหาร แนะนำสินค้าและบริการ และอื่นๆอีกมากมายที่น่าสนใจ แหล่งความบันเทิง และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราสามารถพบเห็นได้บน YouTube นั่นคือ เพลง ละคร รายงานข่าวบันเทิงจากช่องทีวี ช่องปกติ ซึ่งมีการอัพลงบน YouTube และสร้างเป็นสถานี หรือที่เรียกว่า Channel ให้ใครก็ได้ที่สนใจสามารถดูย้อนหลังได้ แหล่งสร้างรายได้ ปัจจุบันมีคนจำนวนมากทำคลิปขายสินค้าในรูปแบบวิดีโอ สามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ หรืออาจนำวิดีโอไปโฆษณาผ่าน YouTube ซึ่งก็ให้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจเช่นเดียวกัน หารายได้จาก YouTube โดยตรง ไม่นานมานี้ทาง YouTube ได้เปิดบริการให้เจ้าของคลิปวิดีโอ สามารถหารายได้จากการทำคลิป และให้คนทั่วโลกดูได้ โดยถ้ามีจำนวน 10,000 เพจวิวขึ้นไป วิดีโอของเราก็จะมีการแสดงโฆษณาแทรก และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะทำให้เรามีรายได้เพิ่มเติม และสุดท้าย การโปรโมตตัวเอง ปัจจุบันมีคนไทยจำนวนหนึ่งที่มีการใช้ YouTube ในการแนะนำตัวเอง แสดงความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง เล่นดนตรี เต้นรำ หรือแม้แต่การทำอาหาร เพื่อเป็นช่องทางหนึ่งในการประชาสัมพันธ์ ซึ่งขอบอกเลยว่ามีคนประสบความสำเร็จในช่องทางนี้จำนวนไม่น้อย ยกตัวอย่างเช่น ยูทูบเบอร์ในปัจจุบันที่เราได้เห็นกัน ไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้ารีวิวสินค้า หรือแม้กระทั่งทำอาหารก็โด่งดังไม่น้อยเลยทีเดียว เคล็ดลับการใช้งาน YouTube เนื่องจากวิดีโอต่างๆบน YouTube ไม่ได้มีตารางการแสดงเหมือนกับสถานีโทรทัศน์ทั่วไป ดังนั้นการจะเข้าถึงวิดีโอที่เราต้องการ จะต้องใช้วิธีค้นหาโดยใช้คำค้นหาหรือ keyword เช่นเดียวกับการค้นหาเว็บไซต์ต่างๆ ด้วย Search Engine หรือไม่ถ้าเราสนใจสถานีใดๆบน YouTube เราก็สามารถกด Subscribe เพื่อจะสามารถเข้าถึงข่าวสารวิดีโอได้อย่างรวดเร็ว และได้อัปเดตข้อมูลอยู่ตลอดเวลาด้วย ประโยชน์ของการสมัครสมาชิก YouTube สำหรับคนที่เริ่มใช้งาน YouTube เป็นครั้งแรก อาจเคยเห็นข้อความให้เราสมัครเป็นสมาชิก YouTube แต่ว่าจะสมัครหรือไม่สมัครดี และถ้าสมัครจะมีประโยชน์อะไรบ้าง เรามาหาคำตอบไปด้วยกันเลยค่ะ 1. สามารถอัปโหลดวิดีโอสร้าง Channel เป็นของตัวเองได้ 2. ดูวิดีโอได้ทุกเรทอายุ 3. สร้างรายการที่เราต้องการ หรือสร้าง playlist เป็นของตัวเองได้ 4. สามารถเลือกเก็บวิดีโอไว้ดูภายหลัง หากว่ายังไม่ว่างก็เก็บไว้ดูภายหลังก่อนได้ค่ะ และสุดท้ายสามารถหารายได้จากวิดีโอของเราได้ ฟังเพลง YouTube ปิดหน้าจอไม่ต้องโหลดแอปเสริมทำได้ง่ายๆ ไม่ต้องเสียเงิน สำหรับระบบ Android นะคะ เข้าไปเลยค่ะที่ Google Chrome ค่ะ จากนั้นพิมพ์ YouTube ลงไปที่ช่องค้นหานะคะ จากนั้นเลือกที่จุด 3 จุดนะคะ แล้วก็เลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปค่ะ หน้า YouTube ของเราก็จะเปลี่ยนไปนะคะ จะมีลักษณะคล้ายๆกับหน้าจอคอมพิวเตอร์เนาะ จากนั้นเราก็ search ได้เลยนะคะ ว่าเราอยากจะฟังเพลงอะไร หรือว่าเราสนใจสิ่งไหนเราก็สามารถ search ได้เลยค่ะ นี่บูมก็กำลัง search อยู่นะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะสำหรับเพลงที่บูมได้ search ไปนะคะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนไปเล่นแอปอื่นดูนะคะว่าเพลงของเรายังจะเล่นอยู่หรือเปล่าเนาะ นี่ค่ะ พอเลื่อนแถบแจ้งเตือนลงมานะคะ ก็จะมีเพลงของเราที่อยู่ใน YouTube อะค่ะ จะโชว์ขึ้นนะคะ ก็สามารถกดหยุดกดเล่นได้เลย อันนี้ก็บูมลองเข้าไปเล่น Facebook ดูนะคะ พอเราเลื่อนลงมา เพลงที่เราเลือกไว้ใน YouTube ที่เราทำเมื่อสักครู่ก็ยังอยู่ค่ะ ต่อไปเป็นระบบ ISO กันบ้างนะคะ เริ่มแรกค่ะ เข้าที่ Safari นะคะ จากนั้นพิมพ์ YouTube นะคะ ในช่องค้นหาค่ะ จากนั้นก็เลือกเพลงที่ชอบนะคะ หรือสิ่งที่สนใจค่ะ เมื่อขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ ก็เลือกที่จุด3จุดค่ะ เราจะเห็นจุด3จุดนะคะ แล้วก็เลือก Desktop ค่ะ แล้วก็รอจนกว่าหน้า YouTube ของเรานะคะ จะโหลดเป็นหน้าจอแบบ Desktop นะคะ แล้วก็กด Play ได้เลยค่ะ เดี๋ยวบูมจะลองออกไปที่แอปอื่นกันนะคะ อันนี้บูมออกมาที่ App Store นะคะ เพลงของเราที่เลือกก็ยังเล่นอยู่นะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
และนี่นะคะก็เป็นเทคนิควิธีในการใช้ YouTube บูมเชื่อนะคะว่าทุกๆท่านน่าจะนำไปประยุกต์ใช้กับการใช้ YouTube ของทุกๆคนในปัจจุบัน ที่จะทำให้การใช้งาน YouTube ของทุกๆคนนั้น สะดวกสบายแล้วก็ง่ายยิ่งขึ้นค่ะสำหรับท่านใดที่มีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้นะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิป และท่านใดที่อยากทราบเรื่องราวเกี่ยวกับออนไลน์ ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยค่ะ ทางเราทีมงานเน็ตอาสาจะหาข้อมูลและมาแนะนำทุกๆท่าน สำหรับวันนี้บูมเน็ตอาสาและรายการเน็ตอาสาออนไลน์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ